นิยายวายเรื่องอย่ายุ่งกับข้าเลย ตอนที่ หกสิบสอง หลังจากวันที่ทุกคนดื่มน้ำวารีวิสุทธิ์กันไป และมีการแจกจ่ายให้ผู้ติดตามของคนต่างอาณาจักร ทำให้ตอนนี้คนส่วนใหญ่ล้วนแต่มาอยู่ที่ตำหนักของลี่หมิง ถึงขนาดต้องสร้างเรือนแยกให้คนต่างอาณาจักรในป่าหลังตำหนักของลี่หมิงกันเลยทีเดียว การฝึกในตอนแรกลี่หมิงสอนวิธีควบคุมพลังธาตุของคนแต่ละธาตุ เพื่อให้สามารถทำให้พลังธาตุนั้นทำได้ดั่งใจนึก โดยเริ่มจากการให้สร้างรูปร่างตามที่ลี่หมิงบอก ในครั้งแรกๆก็จะให้ขึ้นเป็นรูปธรรมดา แต่เมื่อผ่านไปก็ให้สร้างพลังธาตุที่สามารถขยับได้ เมื่อผ่านได้แล้วลี่หมิงก็ให้ทุกคนเริ่มฝึกการโจมตีกับหลงหนี่ หลิงหยุนและไปหู โดยที่องครักษ์ของลี่หมิงก็เข้าร่วมการฝึกในครั้งนี้ด้วย แม้ขนาดฮ่องเต้และเหล่าองค์ชาย บางคนก็ยังก็ยังมาเข้าร่วมด้วยเช่นกัน การสอนของลี่หมิงทำให้แต่ละคนพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ลี่หมิงเองยังให้ตำราฝึกอาวุธที่แต่ละคนนั้นถนัดอีกด้วย ในขณะเดียวกันก็ให้เหล่านางสนมนั้นฝึกหลอมโอสถกันมากขึ้นเพราะหากถึงวันที่ต้องไปจัดการปัญหาของอาณาจักรอู่ ยาและโอสถเหล่านี้ล้วนแล้วแต่จำเป็นเป็นอย่างมาก เมื่อสตรีทั้งหลายได้รับการมอบหมายงานจากลี่หมิง ทุกคนก็ล้วนตั้งใจฝึกหลอมโอสถกันเป็นอย่างดี จุด ทำให้ตอนนี้คนที่มาจากต่างอาณาจักรกันล้วนแต่สนิทกันมากยิ่งขึ้น เมื่อลี่หมิงมอบหมายให้หลงหนีหลิงหยุนและไปหูแล้วลี่หมิงก็คิดจะออกไปที่หมู่บ้านคนจร เพราะต้องการให้ทางหมู่บ้านจัดส่งสมุนไพรที่คนในหมู่บ้านปลูกนั้นให้ทางวังหลวง เมื่อคนต่างอาณาจักรรู้ว่าลี่หมิงจะออกไปนอกวัง จึงคิดจะติดตามไปด้วยในคราแรกลี่หมิงนั้นปฏิเสธแต่ฮ่องเต้ก็บอกกับลี่หมิงว่าหากลี่หมิงพาคนเหล่านี้ไปอาจจะเป็นเรื่องดีกับประชาชนของอาณาจักรต่างๆก็เป็นได้ เพราะทุกอาณาจักรล้วนแล้วแต่มีคนจรอยู่เช่นกัน หากอาณาจักรเหล่านั้นสามารถพัฒนาได้อย่างที่เราทำ ย่อมเป็นการดีลี่หมิงจึงยอมให้ทุกคนนั้นตามมา เมื่อมาถึงคนต่างอาณาจักรก็รู้สึกว่าในการมาที่ต่างอาณาจักรของตนในครั้งนี้ ช่างเป็นเรื่องที่ดียิ่งเพราะสิ่งที่พวกตนได้เรียนรู้สามารถเอาไปช่วยแก้ไขปัญหาของอาณาจักรตนได้ ลี่หมิงนั้นให้คนไปตามหัวหน้าหมู่บ้านมาพบเพื่อจะได้สั่งการทันที ขออภัยที่ข้ามาช้าขอรับหัวหน้าหมู่บ้านคนจรรีบวิ่งเข้าไปหาลี่หมิงทันทีที่มาถึงใหญ่ต้องรีบร้อนเช่นนั้นเล่าหากล้มขึ้นมาจะทำเยี่ยงไรลี่หมิงเอ่ยด้วยเสียงที่ดุขึ้นหัวหน้าหมู่บ้านเมื่อได้ยินก็หัวเราะออกมา ข้าไม่เป็นอันใดหรอกขอรับแต่เห็นคนไปบอกข้าว่าท่านมีเรื่องสำคัญเรื่องอันใดหรือขอรับสมุนไพรที่ข้าให้ชาวบ้านเพาะปลูกอีกนานหรือไม่กว่าจะเก็บเกี่ยวได้ถ้าเยี่ยงนั้นนายท่านรอข้าสักครู่ เมื่อกล่าวจบหัวหน้าหมู่บ้านก็ออกไปตามคนมาอีก สองถึงสาม คน คนเหล่านี้เป็นหัวหน้าที่ดูแลการเพาะปลูกสมุนไพร ข้าน้อยเป็นผู้ดูแลสวนสมุนไพรขอรับนายท่านหากมีสิ่งใดสามารถถามข้าได้เลยขอรับเพราะหัวหน้าหมู่บ้านนั้นแยกให้มีผู้ที่กำกับดูแลแต่ละส่วนงานกันไว้แล้วขอรับอย่างนั้นก็ดียิ่งข้าอยากรู้ว่าสมุนไพรนั้นจะสามารถเก็บได้เมื่อใดลี่หมิงถามตรงส่วนที่ต้องการจะรู้ขึ้นทันที เมล็ดสมุนไพรที่นายท่านให้มาชุดแรกน่าจะเก็บเกี่ยวผลได้ในอีกไม่กี่วันนี้ขอรับส่วนรอบอื่นๆที่นายท่านให้มาคงต้องใช้เวลาอีกเกือบเดือนถ้าเยี่ยงนั้นเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวข้าจะรับซื้อทั้งหมดไว้เองช่วงนี้ข้าต้องการสมุนไพรจำนวนมาก เมื่อลี่หมิงกล่าวจบก็ล้วงเข้าไปในแขนเสื้อพร้อมกับหยิบถุงออกมาทั้งหมดสองถุงถุงแรกนั้นเป็นตำลึงทองส่วนอีกถุงนั้นเป็นเมล็ดของสมุนไพรนี่คือเมล็ดของสมุนไพรข้าต้องการให้พวกท่านปลูกเพิ่มและหาคนมาช่วยเพิ่มด้วยและงานนี้ต้องใช้ผู้ที่มีพลังธาตุดินกับน้ำไม่จำเป็นจะต้องเป็นระดับสูง ข้าจะสอนให้คนเหล่านั้นช่วยให้สมุนไพรพวกนี้สามารถโตได้ไวยิ่งขึ้นวานท่านช่วยหาคนมาด้วยข้ามีค่าจ้างให้ส่วนนี้เป็นเงินที่ถือว่าข้าซื้อสมุนไพรในครั้งนี้ในนั้นมีห้าสิบตำลึงทองวานท่านและหัวหน้าหมู่บ้านช่วยแจกจ่ายให้ทุกคนด้วย ลี่หมิงกล่าวเสร็จก็ยื่นไปตรงหน้าของคนทั้งสองทันที แต่ทั้งสองนั้นกลับไม่กล้ารับก่อนที่หัวหน้าหมู่บ้านจะกล่าวขึ้นพวกข้าจะรับได้เช่นไรนายท่านทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่เป็นท่านหามาให้ค่าสมุนไพรที่ท่านให้มาก็มากเกินไปเสียด้วยซ้ำพวกข้ามิกล้ารับเงินจากนายท่านหรอกขอรับคนที่อยู่ข้างๆหัวหน้าหมู่บ้านก็พยักหน้ารับเช่นกัน ที่ข้าให้เงินมากมายถึงเพียงนี้เพราะการดูแลสมุนไพรนั้นมิใช่เรื่องง่าย ย่อมต้องเสียเวลาในการดูแลมากกว่างานอื่นๆดังนั้นข้าจึงให้ค่าสมุนไพรในราคาที่สูงอีกอย่างสมุนไพรที่พวกท่านปลูกนั้นก็คุณภาพดีมากอีกด้วยหากพวกท่านไม่กล้ารับถ้าเยี่ยงนั้นเอาอย่างนี้ดีหรือไม่ในครั้งนี้พวกท่านก็รับเอาไว้ และไปขยับขยายบ้านเรือนหรือหาซื้อพื้นที่ไว้สำหรับเพาะปลูกเพิ่ม จากนั้นท่านก็ช่วยป่าวประกาศว่าในช่วงนี้หากผู้ใดสามารถมาช่วยปลูกสมุนไพรได้ จะได้เงินหลายตำลึง ข้าขอกล่าวตามความจริงตอนนี้ข้าต้องการสมุนไพรเป็นจำนวนมาก เพราะมีเหตุในภายภาคหน้าที่จำเป็นและหมู่บ้านคนจรในตอนนี้ก็เป็นสถานที่เดียวที่ข้าพอจะขอความช่วยเหลือได้ ลี่หมิงกล่าวออกมาอย่างใจเย็น ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าว่านายท่านซื้อที่ดินเพิ่มเองจะดีกว่า ส่วนการหาคนมาช่วยปลูกสมุนไพรพวกข้าจะจัดการเอง แต่อย่าได้ให้เงินทองแก่พวกข้ามากมายขนาดนี้เลย นายท่าน ทุกวันนี้ที่พวกข้ามีชีวิตที่ดีก็เพราะนายท่านเป็นผู้ที่มอบให้ แค่นี้บุญคุณที่นายท่านให้แก่พวกข้า พวกข้าก็ชดใช้กันไม่หมดแล้ว หัวหน้าหมู่บ้านกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง พวกท่านก็คิดเช่นนั้นหรือลี่หมิงถามคนที่อยู่ข้างๆหัวหน้าหมู่บ้านหรือก็คือหัวหน้าที่ดูแลเรื่องการปลูกสมุนไพร พวกข้าล้วนคิดเช่นเดียวกันกับหัวหน้าหมู่บ้านขอรับ เมื่อลี่หมิงได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนและคิดในใจว่าตนนั้นคิดไม่ผิดจริงๆที่ช่วยเหลือพวกเขาเหล่านี้ ถ้าเยี่ยงนั้นเงินสิบห้าตำลึงทองนี้พวกท่านต้องรับไปเพราะถือว่าเป็นค่าปลูกสมุนไพรและขายสมุนไพรให้ข้าครั้งนี้ห้ามขัดข้าด้วย ส่วนอีกห้าตำลึงทองนี้ท่านหัวหน้าหมู่บ้านข้าให้ท่านเอาไปดูแลชาวบ้านคนที่ข้าบอกให้ท่านหาไม่จำเป็นจะต้องมีร่างกายที่สมประกอบ ขอเพียงแค่มีพลังธาตุตรงกับที่ข้าต้องการ ข้ายินดีรับเข้ามาทุกคนเรื่องนี้ค่อนข้างเร่งด่วนอีกสองวันข้าจะมาใหม่ท่านคิดว่าพอจะหาคนได้หรือไม่ ถ้านายท่านว่าเยี่ยงนั้นข้าก็ไม่ขัด ส่วนเรื่องคนที่ท่านต้องการข้าคิดว่าคงมีคนจำนวนมากที่ต้องการเข้าร่วม คนจำนวนมากน้อยไม่สำคัญเพราะหากมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีส่วนคนที่มีพลังธาตุอื่นก็อย่าเสียใจไปอีกสองวันข้างหน้าที่จะมาข้าอาจจะมีงานมาเพิ่มสำหรับผู้ที่พลังธาตุอื่นๆด้วยเช่นกัน เพียงแต่เรื่องนี้ค่อนข้างเร่งด่วนกว่าก็เพียงเท่านั้น แล้วในหมู่บ้านมีเรื่องอื่นอีกหรือไม่ เรื่องอื่นล้วนไม่มีแล้วนายท่าน เด็กๆที่ศึกษาบางคนนั้นก็อยากจะทำงานหาเงินทองด้วยเช่นกันข้าจึงปรึกษาอาจารย์ผู้สอนอจึงตกลงกันได้ว่าจะสอนกันในยามบ่ายที่เป็นวันปกติ ส่วนวันหยุดนั้นจะต้องมาเรียนกันเต็มวัน เด็กๆทุกคนต่างก็เห็นด้วย จนตอนนี้แม้แต่เด็กน้อยก็ยังสามารถหาเงินทองได้เองบ้างแล้วถ้าเป็นอย่างที่ท่านว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่นอกจากจะหาความรู้แล้วยังรู้จักทำมาหากินตั้งแต่ยังน้อยเช่นนั้นข้าคงต้องกลับก่อนอีกสองวันข้างหน้าข้าจะมาใหม่ ขอรับนายท่านแล้วข้าจะจัดการเรื่องที่ท่านสั่งให้เรียบร้อย ในตอนที่ลี่หมิงออกมาจากหมู่บ้านคนจรองค์ชายองค์หญิงและผู้ที่ติดตามมาด้วยจากต่างอาณาจักรต่างก็มองออกว่าชาวบ้านเหล่านี้ไม่ใช่คนในเมืองหลวงเป็นแน่ เพราะท่าทางของแต่ละคนนั้นรวมถึงรูปร่างหน้าตาพวกเขาล้วนแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จางหยงองครักษ์ของลี่หมิงจึงเป็นผู้ที่อธิบายว่าหมู่บ้านคนจรแห่งนี้ผู้ที่อยู่ที่นี่ล้วนเป็นคนจรจริงๆพวกเขาล้วนมาจากต่างที่เพื่อมาหาสิ่งดีๆในเมืองหลวงแต่ใช่ว่าสิ่งที่ทุกคนคิดจะเป็นจริงเสมอไป มีคนมากมายที่ไม่สามารถมาสร้างเนื้อสร้างตัวในที่แห่งนี้ได้จนสุดท้ายจะกลับบ้านเกิดก็ไม่สามารถกลับได้แต่ถ้าจะอยู่ต่อก็ทำอันใดไม่ได้อีกเช่นกัน จุดแม้บางคนจะไปทำงานแบกหามแต่ค่าแรงกลับโดนหักเพราะว่าพวกเขานั้นเป็นคนที่พลัดถิ่นเข้ามาจนกระทั่งลี่หมิงช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้น หมู่บ้านนี้ลี่หมิงเองก็ออกเงินเพื่อซื้อที่ซื้อทางไว้ให้คนเหล่านี้อยู่โดยไม่รับเงินทองแม้แต่น้อยอีกทั้งเรื่องของอาชีพและการศึกษาของเหล่าเด็กๆลี่หมิงก็เป็นผู้ที่จัดหาให้ทั้งสิ้น จนกระทั่งหมู่บ้านนี้ดีขึ้นชาวบ้านจึงตัดสินใจชวนพวกขอทานมาทำมาหากินในหมู่บ้านแห่งนี้และโชคดีที่พวกเขานั้นล้วนแต่เป็นคนดี เมื่อเข้ามาอยู่จึงไม่มีเรื่องลักเล็กขโมยน้อยเลยแต่พวกเขากลับสำนึกในบุญคุณของลี่หมิงที่ให้โอกาสพวกเขาเสียมากกว่า แล้วท่านมั่นใจได้อย่างไรว่าในภายภาคหน้าพวกเขานั้นจะมิได้คิดร้ายองค์ชายสามอาณาจักรชินเอ่ยถามขึ้นข้าไม่ได้รู้เรื่องในภายภาคหน้าข้าแค่เชื่อว่าในตอนนี้พวกเขาแค่ต้องการมีชีวิตที่ดีก็เพียงเท่านั้น และในเมื่อข้าสามารถหยิบยื่นสิ่งเหล่านั้นให้พวกเขาได้ แล้วยายข้าต้องรอเวลาเล่าที่ข้าทำเช่นนี้ก็ดีแล้วไม่ใช่หรือที่ได้เห็นคนเหล่านี้สามารถยิ้มได้ใช้ชีวิตเป็นสุขได้แล้วทำไมข้าต้องคิดมากกัน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณที่รับฟังโปรดติดตามตอนต่อไป